ก็วันนี้เข้ามาแก้ไขนะครับ Mitsubishi Electric นะครับ เย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำนะครับ ลูกค้าตั้งอุณหภูมิเอาไว้ที่ ยี่สิบ องศานะครับ โดยรวมในห้องเนี่ยทำได้ประมาณ ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบหก องศา หลังจากแก้ไขแล้วนะครับ ผมปรับ อุณหภูมิที่รีโมทนะครับ เอาไว้ที่ สิบหก องศานะครับ แล้วก็พัดลมแรงสุด ตอนนี้อุณหภูมิในห้องทำได้ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาแล้วนะครับ อ่า ยี่สิบสอง องศานะ ลมส่งหน้าคอย นะครับ อยู่ประมาณ สิบเอ็ด องศา อยู่ประมาณ สิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือตัวแอร์เนี่ยจะทำได้ตามอุณหภูมิที่เราตั้งแล้วนะครับ ตอนนี้รีโมทผมตั้งไว้ที่ สิบหก องศาในห้องทำได้ สิบหก องศานะครับ คอมเพรสเซอร์ถึงจะมีการลดรอบนะครับ แต่ถ้าเราขยับไปที่ ยี่สิบ องศา ตอนนี้เซ็นเซอร์อุณหภูมิจับว่าถ้าภายในห้องได้ ยี่สิบ เนี่ย ตัวคอมก็จะลดรอบนะครับ จะไม่ลดรอบก่อน ที่อุณหภูมิยังไม่ได้ตามที่เราตั้งโดยรวมประมาณนี้ครับ